เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Fishing Planet นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาไล่ทำภารกิจกันต่อนะครับ ที่บ่อเลเวลสามนะครับ ที่เช็คนะครับเช็คโกสโลวาเกีย เก่านะครับ Lesni Vila นะครับ โอเคไปกันเลย ภารกิจแรกเนี่ยเหมือนเราจะเอาไปแค่เบ็ดทุ่นนะครับ เบ็ดตกทุ่นก็น่าจะพอแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีตกไม่กี่ชนิดเองนะ คล้ายๆว่าตกประมาณสี่หรือห้าชนิดนี่แหละครับ เดี๋ยวเราภารกิจละ สี่ชนิดครับผม ชนิดแรกคือ European Perch นะครับ แล้วก็ Silver Bream Prussia Carp นะครับ แล้วก็ Common Loach นะครับ ไปตรงไหนดีวะ ตรงไหน ตรงนี้ เพิ่งจะมาบ่อนี้ครั้งแรกด้วยเป็นไงล่ะ ได้เงินคืนมา ร้อยห้าสิบ เหมือนร้อยห้าสิบนี้จะเป็นร้อยห้าสิบของ อ๋อที่พักฟรีหนึ่งวันนะครับ วันแรก เอาตรงนี้ ชึบ ความสูงผมใช้หกสิบเซนนะ ไม่รู้ว่ากินไหม หกสิบเซนอะลองดูก่อน มันเป็นปลาเล็กอะมันไม่น่าจะเข้ายากหรอก มาแล้วครับตัวแรกเป็น Silver Bream นะครับ Silver Bream เราจะตกตรงนี้จนเสร็จเลยได้ไหม คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นไส้เดือนแดงครับ โหเมาส์สะบัดไวจัดเลย ฮัลโหล ไม่น่ายากอะไรนะภารกิจนี้ เอาแค่สี่ชนิดเองอะ กินจริงครับ กินจริงรอบนี้ กินจริง กินจริง ถูกตัวหรือเปล่า Common Loach ครับผม โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัวนะ ต่อไปเป็น European Perch ไส้เดือน ไส้เดือน มาแล้วครับตัวที่สาม ปลัส ปลัสเซียนครับ ปลาครับรัสเซีย เหลือตัวสุดท้ายเป็น European Perch นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จะใช่ตัวไหม European Perch ตัวสุดท้ายของเรา ถูกต้องครับผม สี่ตัวถูกทุกตัวเลย European Perch แต่กว่าจะได้นี่ผมบอกเลยว่านานมากเลยนะ คือผมนั่งนั่งจนผมจะหลับแล้วเนี่ย เอาจริงๆ ไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะ ภารกิจนี้ เหยื่อถูกเบ็ดถูกก็จริงอะแต่กว่ามันจะกิน โอ้ เสียเวลามาก โอเค เอาเป็นว่าภารกิจนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนจ้า